ลูก สบายดีป่าลูกมื้อนี้ก็มาบ่พอกับช่องเอื้อลัดดาน้องลูกเนาะเฮาก็เห็นน้องลูกกับเฮานี่แหละ หึลูกตอนนี้ก็อยู่บ้านนุ่นหังเนาะป่าลุงเลย อยู่กับน้องลูกสองคนผู้ใหญ่เพิ่นกินข้าวอยู่ ไปไหนก็กลับไปเฮือนดีเนาะเพิ่น เพิ่นสิเอาที่ลงปาดเนาะป่าลุงเอ้ย ว้าว สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุง <laughs> เขินกล้องอีกเขินกล้องอีก มืดมืด วูบวูบวาบอยู่เนาะ คุณแน่มึงโหลดอีกได้อยู่หุ่นนะบ่ได้อยากแน่มึงได้ปลาลุงเลยงงดคือกันกับเพิ่นโหลดโหลดไล่ๆเพิ่นบ่อยากแนมเบิ่งเนาะ นึก ดิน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  ช่างนี่ แนมบักหมาได้ปลาลุงเลยเพิ่นบ่ได้แนมมึงยังได้นี่นะ ฮะ โอ้ยเฮ็ดหน้าบูดแท้ อืมอืมเนี่ย มาหน่อยนี่ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งชมก็เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยปลาลุงเลยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เนาะช่องเอื้อยลัดดาน้องลูกเนาะปลาลุงบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดมากระดิ่งเนาะสิได้แจ้งเตือนบัตรเฮาลงคลิปเนาะปลาลุงไอ้คลิปใหม่ๆเนาะ แม่นบ่ฮะ ลูก ลูกเอ้ย โอ้ยโอ้ยขี้คุยเอ้ย ปักเรื่องขี้คุยนี่เนาะ เห็นหยังกะแนมเบิด เพิ่นเจ้าเพิ่นบ่เคยเห็น นอนตื่นแต่เฮิกเนี่ยในปลาลุงเลยนี่เฮาอาบน้ำให้เพิ่นแล้วแล้วนี่อืมเคินอีกไปเคินอยู่ทางหลังอีกได้นี่นะ โอ้เป็นยังไงวะนี่ ฮะเฮ้ยดุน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 คือว่าว้าวน้ำหมูเนี่ยวะ โอเคเนาะปลาลุงเลย อ่าหยิดข้างนี้ใจแบบนี้ไอ้หยิดข้างนี้เลย ดิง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  ดิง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 วูดิดิ ลุกลุก นี่นี่ ดิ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 โอ้ดิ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  โอ้ยพื้นเด้เด้ อืมมาหาบ่ฮ้อนบ่ คือว่าขี้ฮ้อนได้นี่นะ ลูกขี้ฮ้อนได้นี่นะ ลุงเอ้ย สิไปใช้บัดนี้สิไปเอาถ้วยละฮะ ลูก มาเอาถ้วยนี่บะ หือ อาย ถ้วยได้โมเมนต์ของหลินจะได้ลงเอ้ย หาม โอ้ยถามกับบ่ปากนำ มาเด้อมาเด้อ ลึก อืมโอ้ย รถเขาเจ้าเที่ยวเหม็นเขาเจ้าจูดเรียบร้อยบ่จักเนาะผู้ขึ้นฟ้าขึ้นผลปลาดุง ผลมาเลย เห็นเหรอ อืมตกเลยได้หาทางไหนละปลาลุงเลย มันก็คือ ฝนตกดีขนาดเลยอยู่บ้านโนนหางนี่ปลาลุงเลย อยู่บ้านนิคมนี่บ่บ้านใดดอกเนาะก็คืออยู่บ้านโนนหางได้ พอฝนตกโคตรดีเลย แม่บอกบังหาม มาลูกกันนังข้างๆเฮานี่เนาะปลาลุงเลย มันก็ความเพิ่นดื้อนี่ สิตกเตียง เห็นบอกปลาลุงผู้ทางบ้านนิคมแจ้งกลางป้างเนาะปลาลุงเลย อันนี้นะ ทางแก้งกอกทางบ้านหน้าหนูของน้อยหนูเขียนผู้ทาง ทางบ้านยังไรบ้านเห็นเนาะปลาลุงเลยทางทางบ้านเท่าไหร่ก็แจ้งอยู่นี่นี่นี่ เห็นเนาะปลาลุง บ้านเฮานี่ทางนี้เนาะ ทางสวนทางพวกนั้นนะทางแก้งกอก เด้ อืมดึงเฮานี่ ตัดภาพมาที่กองหลังเนาะปลาลงเลย อืม เห็นยังนี่บักฮาม เห็นยังนี่ เห็นยังเด้นี่เนาะ ลูก อืม บักฮามเห็นยังนี่ ลูกเอ้ย อืมทักทายปลาลุงดู คลิปนี้ก็ถ่ายเฮาเอาเนาะเนาะปลาลุงเลย ฝากกดไลค์กดแชร์แจ้งคนเข้ามาเบิ่งรายได้ในเนาะปลาลุงเลยส่องเอิญลัดดาน้องลุงเนาะ วิวเฮาก็ฮอดพันเนาะบักคำเนาะ <laughs> เฮ้ยได้ของแนวกินผลเลยฮอดบ่ปาก นี่นางข้างๆเฮานี่ตอนเราถ่ายให้ปลาลุงเบิ่งก็โคตรสอเลย แนวเพิ่นอยากหลีดเด้จะได้ ได้เคน เสียงว้าวยังนี่หืม มันว้าวยังบอกมาลูกหืม อาม ฝนตกเนาะป้าลุงไอ้ผู้ เขามาถ่ายทั้งหลังเฮือนเนาะ เป็นคอกงัวคอกควายเนาะป้าลุงเลยภาพเขากายอยากดำดำบูบวาบบูบวาบอยู่อันนี้ก็ต้นดอกไม้กะ เที่ยวใต้เลยเล่าบักไปน้ำเนาะป้าลุงเลย อันนี้ที่เห็นอยู่นี่เป็นผายเนาะป้าลุงเลยผายที่เพิ่นเอาห้อมเพื่อนนี่เนาะ ฝนตกโอ้ตกแห้งเลยอยู่บ้านนี้ครบนี่ฮะเบิ่งนี่คือสิบ่ตกในป่าลุงเลย ก็ตกแห้งบรรยากาศดีเนาะป้าลุงเอ้ยน้องลูกเพิ่นนอนรับอยู่เนาะบางที่หัน เฮาก็รับเสื้อไปเนาะเพิ่นอยากนอนแฮงเด้พอตื่นกะเฮิงเติบแต่เนาะ บรรยากาศดีแฮงเนาะป้าลูกเอ้ยกดไลค์กดแชร์นี่เนาะเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจช่องเอื้อลัดดาน้องรุ่งเนาะป้าลุงเอ้ย แฮงคักแอนดีโอ้ฝนตก จากจากอยู่นี่ได้ป้าลุงเอ้ย เบิ่งนี่คือสิค่อยๆห่างอยู่ความเป็นจริงแล้วนะแห้งเติบได้ป้าลุงเอ้ย เขาว่านี่จากป้าลุงได้ยินอยู่บ่เนาะ เมื่อขึ้นมาอีกแล้วเฮาย่างมาแต่ไปถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเบิ่งเพิ่น เฮาสิว่าเพิ่นนอนเนาะป้าลุง มันตาบ่ว่า ลึก อืมแห้งกับฟื้นแห้งกับฟื้นเอ้ยนอนเด้อนอนเด้ออืมอืม โอ้ยไปนอนงีบ <laughs> เอ้ยนอน นอนเออ อันนี้ก็คือบรรยากาศทางหน้าเฮือนเนาะป้าลุง ฝนตกเนาะ ภาพมันก็จะเป็นแนวใดหรอก เศร้าแหละบัดนี้ นอนเด้อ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  อืมยาย ยายนี่เลย นอนอืมอืม นี่แหละดำลายเฉย <laughs> จับกล้องอีกนะสบายดีสบายดีสบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง นายึกนี่โอ้ยทันทีใดตื่นคือบ่เสือบรับไปบ่แฮงแต่เดียวเพิ่นสิบ่ตื่นเลยป่ะลุง โอ้ย เพิ่นก็เว้าเป็น มาลูก ฮึ อืมอืมสงสัยอูคุงดินนอนนอนอืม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  เพิ่นเพิ่นเฮ็ดซื่อๆไปสินะแสดงเพิ่นยังสิรับต่อเด้อป้าลุงเลยเนี่ย ยังมีอารมณ์หัวหักยังสิรับต่อสิได้
หาดังไฟมันเผาได้
มาฮอดเฮือนเรียบร้อยเนาะป้าลูกเลย ปุ่นนั่งลง
สบายดีพี่น้องเบิดกูทุกคนเบิ่งเจ้ามารวยดู
ลุง มารวย
เบิ่งมารวยดู
ของนี่บ่ได้ว่าแล้วมาฮอดนี่
บ่ได้ของ โอ้ย หมอผู้บ่ได้ลงมาว่าของว่าซั่น มีคนมาถามซื้อแล้วว่าซั่น มีคนมาถามซื้อแล้วเจ้ามารวยนะ
ลูก ลูกเอ้ย
เขามาจอดรถถามมาสั่นนี่เฮือนเพิ่นไกลๆนี่ใครเจ้าบอก
อืม
เอามานี่ดู นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาบ่อยู่นะเจ้ามีคนมาถามซื้อเพิ่นว่าเพิ่นก็จะบอกเฮือนไกลๆนี่แหละ เขาเจ้ามาทำความสะอาดมาอนามัยเฮือนเพิ่น เนาะแต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้มาอยู่ดอกหลังนี่นะ
อ้าวบ่ได้มาอยู่
บ่ เจ้าอะ
ลูก
มีคนมาถามซื้อว่าสองคน เพิ่นก็เลยบอกว่าเราบ่ขายดอกว่ะ น่ะนะเขาเจ้ามาทำความสะอาด โอ้เอากล้วยเอาเงากล้วยมาอีกตัดกล้วยมาอีก
มา มาทำความสะอาด
เฮารถดีใจเบิดนึกว่าสิมาเขาเจ้าสิมาอยู่แต่ว่ายังยังหึงอยู่ว่าซั่นสิมาอยู่ยังหึงยังหึงอยู่วะ ยังแม่นตอนนี้วะ โอเค อะไรน้องรุ่ง น้องรุ่งเอ้ยหาอะไรหรือ
ได้ไปไหม ลูก เดี๋ยวของเฮา ลูกเอ้ย ลุง อ้าวเฮาไปมือบางกอกบ่นี่ ลุงเอ้ย จะไปให้หวังจะไปให้หวัง โอ้ยอดหัวไปอีกความดื้อหันเฮ็ดได้ได้บ่นี่อ่ะลุดมือคัก เอ้าโอ้ กูบ่ถ่ายมึงดอกสบายดีป่ะลูก ตอนนี้เฮาก็ฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้วฝนตกได้แห้งได้ป่ะลุงอยู่บ้านโนนหัง จากจากจากปัจจุบันนี้คมเฮาเบิ่งนี่คือฝนสิบ่ตก โอ้เขาเจ้าแก่รถ มีแต่คันงามๆเลยได้แต่เบิ่งบ่มีปัญญาซื้อดอก รถนิ้วรถมือหนึ่งได้ป่ะลุงนะ ฮะ ลูก ลูกเอ้ยยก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  แนมอยู่หาแนมมึงกล้องพี่นาบังฮาม เพิ่นนับนิ้วมือเพิ่น อืมโอ้ยบ่อยู่ซื่อๆนี่นะ <laughs> พออย่างเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึ พอมันอย่างนี่ฮะ โดดเที่ยววันวัน ทางเนี่ย แพงอายุแพงอายุ หาลุงว่าเป็นนี่นะ โอเคเนาะผู้ใดเขามาชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวปลาลุงเลยไปกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เนาะคลิปนี้ก็ถ่ายรวมๆนี่เนาะปลาลุง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเดี๋ยวปลาลุงไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วสบายดีจ้าค่ะสบายดีสบายดีป่ายุง เขินอยู่ทางหลังผมได้นี่ หืมเห็นเชื่อม